ดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะมึงดำหันขึ้นเลย สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
ไม่เห็นบักลืม
เออเห็นมั้งเดิมเห็นปะ อ่ะหนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
พร้อมเดียวไหมเฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับโน่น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 สวัสดีแม่ FC นน มาเดี๋ยวหวีผมก่อนนะ หวีผมก่อนแล้วค่อยกินข้าวนะลูกนะ เออ โอ้ยหวีผมก่อนหวีผม ทาแป้งอ๋อทาแล้วลูกทาแล้ว
อันนี้เอาข้าวมา
อาบน้ำแล้วนะหนู
ครับ ข้าวจ๋า
อ้ำก่อนลูกอ้ำก่อน
ครับ
กินข้าวทางนี้ลูก คือเมื่อตะกี้คือมันทมหรือเปล่าแล้วมันไม่ได้เปิดขึ้นมีเบาอยู่แล้วสะ
ก็เราบอกอยู่มันก็เบาคือเก่านี่แหละ
แม่บนโยนไหนน่ะเอ้ย
มันเบามันเบาลุยๆอยู่มันเบา
นั่งลงลูก ฮะ หนูจะนั่งตรงนี้เหรอลูกมานั่งตรงนี้จ้ะ นั่งตรงนี้เออมานั่งใกล้คุณยายนี่มามาข้ามา ข้ามาจะป้อนนี่
เอามาอาจะดีได้
เออนะ
ลูกเรามาอาที่อา
เอามามาช่วยมาดามซ้อนมา
นะ
ซ้อนเดี๋ยว
กันบอกว่าไปเอาร้านกันเน็ตอยู่บ่เพ
เออเอาซ้อนมา ยายก็กินของยายไปเออเดี๋ยวก็ละป้อนอีลา
มาเขาหู
โอ้สวยสวยสวย กินข้าวอยู่แล้วไปล้างหน้านะลูกนะ อาบน้ำนะคะ อืม
หมดเลยหมดเลย
บอกซ้อนหมดแหละโอ้ยซ้อนก็หมดมาบัดนี้เนาะ
หมดเลย
ซ้อนก็มีคูเดียวบัดนี้
สวนโคนน่ะไม่ยับ
เออมันพอกินได้อยู่ ซ้อนก็มีคูเดียวบัดนี้มามา
ของอีลาคนของป้อน
ไม่อย่างไม่อย่างถือดอกแต่ไปจะเอาอันนี้ก็ดี
มานั่งกินลูก
มันจะน้ำหลักได้หรอ
ย้ำกินลูกย้ำย้ำแล้วก็กิน หอยก็มากินเองลูกใหญ่แล้วพวกเราน่ะ นี่มาซ้อนตักกินให้น้องตักกิน
เป็นไหนไหนเนี่ย
โอ้โหเก่งจังเลยตบมือให้ตบมือให้กินเองเลย อ่ะต้นข้าวกินเองไหมลูก อืม
เอากินจังคนละ จังปีจังปี
กินเลยได้ก็ตากินเลย
ไปได้หน่อยกินก็
ย่างตากินมาลูก ฮะ อะไรคะ แมวเป้ากินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเดี๋ยวแมวเป้ามา ข้าวต้มใส่ไข่ไม่มีหมูมีแต่ไข่อ๋อมันจะนั่งเก้าอี้เอามาลูกอ่ะ นั่งเลยลูกนั่ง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 เก้าอี้เออ เออเออพี่หอยอยากนั่งเก้าอี้เออเออ ตากินลูกตากินนั่งนะตากินนั่งนะ จับสอนให้มันถือลูก จับสอนให้มันถือทางเด้อ กินเลยลูกของหนูนะหนูกินเลยอันนี้ของต้นข้าวเออหนูอ้ำเข้าไปลูก อ้ำโอ้โหเก่งจังตบมือให้ตัวเองหน่อยสิ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เอาป้อนคุณยายเนี่ย ป้อนคุณยายเนี่ยลูก
นี่แหละ
เอาคุณยายกินเลย
ไม่อยากตักกินเลย
กินกิน ถ้าได้หมูมาเสิร์ฟก็คือแซ่บกว่านี้เนาะ ข้าวต้มใส่ไข่ก็อร่อยแล้ว ข้าวต้มใส่ไข่ใส่เกลือ เออหมูบดมันยังอันนั้น หมูบดเล็กน้อยมันยังกินได้เอออ่ะ เอาถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อนเนาะอ่ะ เอา อย่าตักคำโตลูกเอาน้อยๆจ้าเอาน้อยๆ กินลูกมันได้ซ้อนเพื่อซ้อนมันไหมคือเขาตักกินอีกเนี่ยซ้อนก็หมด ซ้อนก็ไม่คูเดียว เป่าเป่าเป่า เป่าเนาะ เย็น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 อ่ำ
นี่กินน้ำมูกแล้วผู้เดียวมันกินนะ บอกไปซื้อบ่บอกเลย
ไปซื้อติมก่อน หนูจะไปรถไหนลูก รอแม่ก่อนรอแม่ก่อนเร็ว อันนี้นึ่งข้าวเหนียวอยู่นะคะ กับข้าวมื้อเช้านะคะก็คงจะเป็นหน่อไม้ต้มนะคะเช้านี้แมงอะไรคะ แมงอะไร แมงแคง กินมะขามบอก กินมะขาม อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนเร็ว สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเร็ว พูดเป็นไหมสวัสดีค่ะ ซื้อขนมนะคะเห็นน้องออมสินบอกว่าอะไรนั่นน่ะลูก มันไม่ใช่ลูกเอาขนมดีกว่านี่นี่มาเลือกเอาขนมเร็ว มาเลือกเอาขนมลูกอันนั้นมันไม่ใช่ขนมนะคะ ไหนหอยได้อะไรลูก หอยจะเอาอะไรลูก ไม่มีขนมเยอะแยะนี่ลูกตรงนู้น ไหนออมสินได้อะไรแล้วลูกไหน ได้อันนี้เหรอคะอันนี้คืออะไรคะ มันไม่ใช่ขนมนะลูก มันไม่ใช่เลือกเอาขนมดีกว่า จ่ายตังก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวฟันหักอย่าเพิ่งแกะไปจ่ายตังก่อนเร็วโน่นไปคิดตังก่อนไปคิดตังก่อนเร็วเอาไปคิดตังก่อนเร็วเร็วเอาไปคิดตังก่อน อย่าทะเลาะกันจะเอาอะไรลูกฮะ ไม่เอาไม่เอาไปไม่เอาอย่า เอาไหน เอาคนละอันเร็วๆเอาคนละอัน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
มาเอาแต่แม่บอกคุณนะบอก
หอยเด็ก หอยได้แล้ว ฮะ หอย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  เดี๋ยวแกะหน่อยแล้วลูกแกะหน่อยแล้วลูกอ๋อแกะไม่ได้ป่ะ
ฮัลโหลอันนี้นะของเธอ
นี่เด้อยายเขาเอาขนมกับนมมาให้เจ้าเด้อ
โอ้ จ้า ที่เอาสุเอาเขาสู่ขอบคุณหลายๆเด้อ
เดี๋ยวพอยดาเขายังเอาไปส่ง
นมกับข้าวนม นมกับข้าว อ๋อสิ นมกับข้าวนม
เออ
แม่ด่าสิมาเฮ้อแสน เธอขอบคุณบุญกว้างเธอได้บุญหลายๆแล้วล้นปารมีอยู่ชงนอนรักนะเธอจะได้เงินพันนอนฝันเธอได้เงินล้านเด้อนอนรับเธอได้เงินหมื่นนอนตื่นเธอได้เงินแสน เป็นว่ามือมาให้ได้แก้วมันในโฉดโทษหาอย่ามาผ่านมาหนาอย่ามาเบ็ดแล้วลูกพ้นก็ อันได้ลูกได้ผัวแล้วเฮอได้ซื้อเฮอแม่นะคือเพิ่นซื้อเฮอแม่นี่เด้อ
สาธุ มาลูกนะ เออ เออ แกะแล้วเด้ลูก นี่ เอาไปหาแม่ไป ไปหาแม่เด้อ
ไป
เออ นะกับเขานะ เออเอาเสื้อนั้นละเอา
เออเอาเชือกส่งให้น่ะ
ขนมนะ
อ๋อเสียกระยะน่ะ
เออ เออ
จ้าลูก
กินดีๆมาเก็บผักนะคะ ผักพายใหญ่เนาะ แต่ว่าแม่ดาไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่เลยนะคะ โอ้หญ้าเขียวงามมาก นี่หญ้าอ้อยหวานนี่แหละเอาไปปลูกให้ แม่บุญเหลือน้องบุญรอด ตอนขากลับแม่ดาจะเอาไป ปลูกนี่ ผักพายใหญ่ มันขึ้นทุกปีนะ เขาขายตลอด ลวก จิ้มน้ำพริกกินกับส้มตำ งามขนาด งาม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  ปุ๋ยธรรมชาติ มันไหลลงมาจากภูเขา ในทุ่งนายังมี ผักให้เราได้เก็บกินเนาะ ไม่ต้องไปซื้อ โอ้ป่าหน่อไม้ ดอกอ่อนๆมันนะ กินกับส้มตำ สวยๆ ไม่ได้เอาตะกร้าไม่ได้เอา อะไรมาใส่เลย ปิ้งก็อร่อยนะนี่ ปิ้งดอกมันนี่ เขาปิ้งแล้วเขาก็ก้อยเนาะ เราน้ำปิ้งจ้ำเจียวเลย เป็นดงผักอะไรเนาะนี่ โอ้ย จะล้ม มันกำลังเล็กๆอยู่ แค่นี้ข้าวไม่ขึ้นเลยนะ เพราะมีหญ้าขึ้น มีหญ้าขึ้นแล้วข้าวไม่ขึ้นเลย ดูน้ำไหลพัดเอาทั้งกิ่งทั้งใบไม้ทั้งหญ้าทั้งอะไร มาทับข้าวหมดเลย สวย สวยสวยสวย มีตั๊กแตน หญ้าก็เขียวงามขนาดเนาะ ได้เยอะละ พอแล้วล่ะ